เราถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายได้ปะ
โอ้ ไปวัด ไปบุญไปทาน โอ้
โอ้ รูปหล่อกันได้
ทานเลย
เอา ลูกอะ
ทานกันเลยเนี่ย
เอา ลูกอะ ลูกๆ อะ เอาแป้งเอาหวีมา เอา ทาแป้งหวีผมให้เรียบร้อย
เอาหลานก็ได้ หลาน
เอา ตอนนี้ก็หวีผมปะแป้ง เบิกฟ้ากันให้เรียบร้อย เฮ้ย อย่าไปดึง อย่าไปดึงดิ อย่าไปดึง มันอยู่อย่างนั้นน่ะ จะไปดึงทำไมเอ้า ทาไปเลย อย่าไปดึงออกมา ยังไม่ถึงเวลา จะไปดึงออกมาทำไม เอาดูซิว่าคนไหนที่จะทาแป้งให้ปู่ให้ตาให้พ่อหน้าจะขาวขนาดไหน จะเป็นคนไหน ลองดูซิ
ยูกิอะไปเอามา
แต่งตัวให้หล่อ ไปเมืองผีเขาบอกว่าลูกหลานแต่งตัวให้หล่อ ผมก็ไม่เคยไปนะ ไม่ต้องถาม เขาว่ามาอย่างนั้นก็ว่ากันตามไป แต่งตัวให้เรียบร้อย หวีผมปะแป้ง หน้าน่ะถูทั้งเลย ทั้งหน้าเลย ชาญ ลูบลงมา หน้านั่นน่ะ ลูบลงมาเลย ทาให้ขาวเลย ให้ขาวโบ๊ะเลย ทาให้ขาวเลย อ้าว เสียงกลองมันดังอยู่ที่ไหนอะ